ไอ้ขวัญ น้องอยากกิ๋นแก๋งหอย
โอ้ นั่งนี่ก่อน อยากกิ๋นแก๋งหอย
เจ้า
หอยบ่มี
มี
หอยบ่มี
มี
ห้ามปิ้น
มีแน่
หอยมันเอาลงเลี้ยงวางแล้วนี่ ปี้เอียดจะด่ากะ
อุ้ย ปี้บ่อยู่
อ๋อ ปี้บ่อยู่เนาะ
ไปลองผ่อ ถ้ามันมอกกิ๋นได้เฮาก็เก็บ
น้องมักหอยกา
น้องมักหอย
เดี๋ยวอ้ายก็จะมักก็
ลองก่อน ลองเอา
ไหนเนี่ย
โอ้ ว้าว
หอยแก๋งน้องเก็บใส่กะละมัง เก็บใส่หั้น ปวด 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 ปวด
อุ้ย มันหนืดขนาดเนาะ
โอ้
อุ้ย มันอะหยังเนี่ย
หอยแต๊หอยว่า
ตับๆ เนี่ย
ปาดโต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 
อ่ะ
เนี่ย
ไอ้ขวัญเอาไปกก
กุ้งนะเอาไปกกก้น
เออ น้องบ่เยียะสักเตื้อ ไอ้ขวัญเอาไป
อ้ายก็บ่เกยกกสักเตื้อ กุ้งนั่นแหละ
ไอ้ขวัญนะเอาไปกก
อ้ายเอ็นดูมัน กั๋วมันเจ็บก้น ขนาดเฮาเจ็บแอวยัง ปะโธ่ กุ้งนั่นเนาะ กุ้งเป๋นกู้หอย
บ่เอา น้องบ่ใจ้เยียะ
ฮะ อ้ายก็บ่กกอะ อ้ายบ่เกยกกสักเตื้อ อ้ายกั๋วมันเจ็บก้น
มันจะไปเจ็บจาใด
ก็บ่กั๋วเจ็บแล้วน้องจะบ่ไปกก
น้องบ่เยียะสักเตื้อ ไอ้ขวัญนะเอาไปกก
โอ้ เอาล่ะ บ่าเดี่ยวนี้สรุปแล้วบ่มีใผกกก้น
บ่มีใผกก
หลงอะหยังกั๋นนะ อันก็ เถียงกั๋นสึงสังยึงยังอะหยังเนี่ย
อันก็เอาป่อยป้อหนาน
หอย
จะเอาป่อย
เดี๋ยว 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 อะหยังเนี่ย โอ้ย
เนี่ย
ได้หอยมา
แก่นใหญ่ขนาดนี้
กุ้งก็บ่กก
ไอ้ขวัญก็บ่กกอะ
ของลำนั่นเนี่ยกุ้ง
ก็มันบ่มีใผกกก้นป้อหนาน เอามันป่อยเหีย เอ็นดูมัน
ปล่อย ปล่อยลำเนี่ย เดี๋ยวหนานเอาไป
ไปไหน
เอาไปกก
โอ้ หนานกกก้นหื้อกะ
เออ
ได้อีก
ได้อีกอะ
ป้อหนานจะเป๋นคนกกกะ
เออ กกก้นลอกหน้าเรียบร้อย
โอ้
ไป
เดี๋ยว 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 อะหยังกกก้นกกอะหยังกั๋นบ่าเดี่ยวเนี่ย
หอย
ฮะ หนาน
หอย อี่ลุงครับ อี่กุ้ง
บ่าเดี่ยวนี่นะ หนานตั๋วเป๋นหนานแต๊ๆ วันนี้วันศีลใหญ่ศีลหลวง หนานตึงบ่กั๋วบาปกั๋วกรรมกา จะเอาหอยไปกกก้นกิ๋นกั๋นเนี่ย สูเขาเนี่ย
ก็ไอ้ขวัญก็บ่เยียะอะ น้อง
ก็หนานหวังดีลูกแน่
สูเขานี่นะ มันตึงบ่ฮู้จักศีลใหญ่ศีลหลวง เนาะ เนาะ หนานนี่ก็ได้ ปู่เฒ่านี่ก็ได้ อี่กุ้งแหมคนนึ่ง เอาไปป่อย
กุ้ง กุ้ง ของลำนะอี้
ลำกา โอ้ย เป๋นแผวหนานปู้นน่ะ เยียะไปเลยอะ
โอ้ ข้าบ่ได้ตั้งใจ๋ลูก
บ่ตั้งใจ๋หยัง
อ๋อ ข้าเอ็นดูกุ้งนะกะ มันขยาก
มันจะต๋ายก็ไอ้กุ้งน่ะกะ เดี๋ยว เดี๋ยว หัวมันจะแตก
ไอ้ขวัญ น้องเมือเน่อ ป้อหนานไป
เมืออีก หอย
กูเป๋นคนเลี้ยง มึงเขาจะมาเป๋นคนกิ๋นกา เป๋นใด เฒ่าไปดีต๋ายละ ตึงบ่ฮู้จักบาปจักบุญกาสู ฮะ
ก็มันของลำ
คนมันเป๋นละอ่อนมาเนี่ย สูก็น่าตี้บอกกาว่า วันนี้มันวันศีลใหญ่อะ มาเยียะ เยียะอันนี้ อันนี้ไปสมคบกั๋น เยียะอันนั้นเยียะนี่
มันดูกุ้งมันมาก
เออ น่ากะ จะต๋ายน่ากะ บาปน่ากะ ตั้งแกนะ หอยเป๋นใดพ่องน่ะ โอ้ย หอยลูกแม่ น่าฮักน่าเอ็นดู โอ้ย พอฮะ เปิ้นบ่ใจ้หาตั๋วใหญ่อะ ตั๋วตี้อี้เปิ้นก่ำลังเซาะกิ๋นอะ ไอ้คนหมู่นี้เนี่ยมันตึงบาปแต๊ๆ นะ มาเซาะกิ๋นหอยเปิ้นเนี่ย โอ้ย ลูกแม่ อ๋อ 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 ไปเซาะกิ๋นต่อเน่อ เซาะกิ๋นต่อเน่อ อยู่หั้นก่อนเน่อลูกเน่อ รอใหญ่แหมหน้อยก่อน อี่แม่ก้อยมาเอา ช่วย ทั้งบาปทั้งบุญ
เออ นั่น เฮาก็นึกว่ามันบ่กิ๋น นึกว่ามันเอ็นดูหอย เป๋นว่าใหญ่ก่อนเน่อ จะเอามาแก๋งบ่ก้อย โอ้ย อู้ไปเลยแหละเนี่ยสู <laughs> ปวดหัว